สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่ง อากาศอยู่ที่แปดองศา อากาศดีนะวันนี้ วันนี้เดินห่างๆสวนผัก ไม่เข้าไปในสวนผักนะคะวันนี้จะไป ทำ <laughs> โรงเลี้ยงสัตว์ <laughs> มีอะไรก็เก็บเข้าไปมีอะไรก็เก็บมาทำ <laughs> เก็บมาเก็บมาต่อเก็บมาทำนะคะ ง่ายๆสไตล์พวกเรา <laughs> ง่ายๆสไตล์พวกเราประหยัด ดอกไม้สวยไหมเพื่อนๆมันรอดอยู่เนาะ วันนี้อากาศดีมัน นี่ สวยไหม วันนี้แปดองศาดีมากเลย เนาะแต่น่าเสียดายพวกดอกไม้มัน อุบิเหตุไปแล้ว นี่นี่นี่ เห็นไหม <laughs> จะทำการ ทำตรงนี้นะคะ น่าจะเอาไว้ เลี้ยงเป็ดมั้ง โอเควัดมาเคนเวีย ไม้ไปไว้ตรงนู้นโอเค มา ไป <laughs> ช่วยกันทำมาหากิน ผมรักคุณผมรักคุณ
ผมรักคุณmein Schatz. ทำงานdann ผมรักคุณ
<laughs> ทำงานดันผมรักคุณแหมเข้าใจนะ <laughs> ต้องการให้ ช่วยทำงาน
Noch ein, noch ein.
ทำการให้ช่วยทำงานดันผมรักคุณ ไหนล่ะ ตะปู
ขยันผมรักคุณ
<laughs> ขยันผมรักคุณอืมปากหวาน <laughs> ปากหวาน ปากหวานปากหวาน ต้องการเมียให้ช่วยทำงานนะผมรักคุณผมรักคุณ
Ein noch, oder?
เนี่ยโฮเลนาโอเคค่ะเบอร์
Okay.
โอเค
So.
นี่ล้มนะ <laughs> ทำงานขยันขี้เกียจทำงานขี้เกียจโอเค
Ist fertig?
เริ่มจะได้แล้วนะคะเริ่มจะได้แล้วนะคะครึ่งหนึ่งเอาไว้เลี้ยงไก่ อีกครึ่งหนึ่ง <laughs> เอาไว้เลี้ยงนก <laughs> หาของจากธรรมชาตินะคะ หาจากธรรมชาตินี่ นี่นะคะ บ้านนอกบ้านนอกเนาะเมืองนอกเมืองนอกบ้านนอกบ้านนอก เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่มา ลวดมาใช้งานก่อนเนาะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แม่ทาเล็บสวยๆมาให้เป็นช่าง พี่หมื่นเนาะพี่หมื่น เมียทาเล็บสวยๆให้มาเป็นช่าง <laughs> นึกว่าจะพาไปช้อปปิ้งทาเล็บออกจะงาม ดูพี่หมื่น ตรงนี้เขาบอกว่าให้ยายเอาเสาเอาเสามาไว้ตรงนี้ เขาบอกให้ยายเอาเสามาไว้ตรงนี้ยายบอกว่าไว้ทำไมเขาบอกว่าก็เอาไว้ตอกตะปูนี่ไง <laughs> เอาไว้ตอกตะปูนี่ไง ยายก็เลยบอกโอ๊ยฉันไม่ใส่เสาหรอกฉันจะตอกติดกับนี้ เขาก็บอกว่าเออใช่เนาะ <laughs> ลูกสาวลูกสาวเอี้ยงก่อนลูกสาวเอี้ยง <laughs> ฉลาดฉลาด ให้ยายขุดเสาขุดเอาเสามาฝังแล้วก็เอาไว้ตอกตะปูติดบอกบ้าเหรอ ติดตอกติดอันนี้เลยง่ายดีเนาะ เห็นไหมตอกติดอันนี้เลยจะให้เราเอาเสามา ขุดเสาตรงนี้แล้วให้มาตอกตะปูติดกับเสาบ้า เนาะ ไงอันนี้เดี๋ยวก็จะตอกติดตอกติดอันนี้ ปิดเลยเนี่ย เนาะ จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วประหยัดโอ้ยถ้าทำก็ หลายตังค์ ไม่อยากจะพูด สามสี่พันอะไร ถ้าซื้อของเขามาทำนะ ดีดีดี
Ah, ไม่ดีไม่ดี
<laughs> ไม่ดี <laughs> ไม่ดี อ่าของเสร็จเสร็จเลย
คุณ คุณทำงานไม่ดี
ฮะ
คุณทำงานไม่ดี
คุณทำงานไม่ดี
ทำผิดทำผิดเฟีย
<laughs> เวนเวนเวนตูเข้าเฟนชั่นอ๋อลีทำดี โว้โอเคโฮเลนเวียนหน่อย <laughs> เขาบอกไม่ดีทำผิดเสีย <laughs> เลยบอกว่าแหมถ้าซื้อไม้ดีๆมาฉันทำได้สวยกว่านี้ <laughs> อันนี้ หาเอาของตาม ของที่เหลือๆนะอันนี้ไว้เลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงไก่ไก่พันธุ์เนาะ อืมไก่พันธุ์นะคะโอ้ยตอกตอกตะปูโดนนิ้วตัวเองโอ้โหเจ็บมากเลย นะอันนี้ไว้เลี้ยงไก่นะคะ ก็ ที่เปิดก็อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ ของเก่าของ ก็คือตรงนี้ตรงสังกะสีนี่ก็เอาไว้ให้เขาหลบฝนนะคะ อันนี้ก็คือ <laughs> ประตูของ ไอ้นั่นน่ะ ประตูของโรงไก่นู่น โรงไก่นู่นเอามาคลุม ตรงนี้จะเลี้ยง จะเลี้ยงนกกระทานะคะ แฟนยายให้ตัด แกบอกว่าให้ยายตัดอะไรอะไรมาปิดตรงนี้ ยายบอกไม่ปิดไม่ปิด ให้เอาอะไรมาปิดยายก็เลยเอาไม้มาตอกนี่นะคะ ตอกประตูก็จะเปิดตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็เก้าอี้เก่าๆ <laughs> ที่มันหัก เก้าอี้เก่าๆนะ ไอ้ขาวๆเนี่ย ดูดิ มันหัก ก็เอามาทำเป็น <laughs> เอามาทำเป็น เอ่อ ประตูได้เนาะ ประตูรีโมท เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ประตูรีโมท นี่นะคะ ประตูรีโมท <laughs> ประตูรีโมท เปิดเข้าไป อันนี้ก็เปิดได้นะคะ แต่ยายไม่เปิดให้ดู มันน่าจะมืดหน่อย เดี๋ยวยายจะ น่าจะเอาข้างบนออก คือ เรียกว่าอะไรนะ อันนี้มันรูใหญ่เกินนี่ เลยต้องปิดไว้นี่ เดี๋ยวเอาออก เอา <laughs> มันไม่ค่อย มันมืดเกิน มันมืดเกิน เนาะ เออ แค่นี้แหละ ทำแบบ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก <laughs> ไม่ต้องลง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูอะไร เดี๋ยวจะให้ดูอะไร ข้างใน โน่ <laughs> ยายบอก ยายบอกแฟนยายว่า ไม่ ตรงนั้นมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีรูไง กลัวนกมันบินเข้าไปด้านไก่แล้วไก่จิก ยายก็เลยเอา เอ้ย ไอ้ในกระสอบ กระสอบข้าวสารมา มาตอกปิดไว้ <laughs> ยาย ยายเลยบอกว่า แม่ นกน่ะยังดีกว่ายายอีก <laughs> มี มีอะไรนะ มีผ้าม่านอย่างนั้น นกยังดีกว่ายายอีก มีผ้าม่านนะ แฟนยายก็บอกว่า อุ้ย ในโรงรถมีเยอะ เออ อยู่ๆเขาก็บอกว่าในโรงรถมีเยอะ ไอ ไอถุงกระสอบข้าวสารเนี่ย ในโรงรถมีเยอะ เขาว่าอย่างเงี้ย ยายก็บอกว่า เออ เอาไปทำอะไรล่ะ มีเยอะ เขาก็บอกว่าเอามาหยิบรวมกันไปทำผ้าม่าน <laughs> เอามาหยิบรวมกันไปทำผ้าม่าน <laughs> ครับ ไอเราลืม ลืม เอ่อ รับมุกเขาไม่ได้นะ คุยไปคุยมานะ คุยแล้วก็หยุดชะงักนะ คุยไปเรื่อยๆนะ คุยบอกว่า เอ้ย นกดีกว่ายายนะ มีผ้าม่านนะ ว่าอย่างเงี้ย <laughs> ในบ้านฉันไม่มีผ้าม่านเลย ก็คุยไปก็หยุดไป ตอนหลังเขาก็บอกว่า อุ้ย ในโรงรถมีเยอะกระสอบปุ๋ยนะ เขาว่า <laughs> ยายมาทำเอาไปทำอะไร เขาก็บอกมาเย็บรวมกันทำผ้าม่าน <laughs> ไปเพื่อนๆเที่ยงแล้วไป วันนี้ไม่ต้องทำ เอ่อ กับข้าว เพราะว่า เอ้ย ทำอยู่กับข้าว ทำแต่สเต็ก แต่ว่ามันมีพวก เอ่อ บีทรูทสลัด พวกอะไรอยู่ในบ้านแล้ว ไม่ต้องเก็บผักวันนี้ ยายก็กิน เอ่อ ไอ้นั่น เดี๋ยวตอนสายๆจะมา อากาศดีวันนี้สงสัยไม่ได้ไลฟ์สดหรอก มาทำ หรือว่า <laughs> มานั่งคุยวันนี้อากาศอยู่ที่สิบ สิบกว่าองศา อากาศดีมาก อืม เดี๋ยวยายกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมา น่าจะมาทำ มาถางหญ้าต่อเนาะ อืม ดูดิ มันไม่มีลมมันก็หืมอากาศดีดีป่ะเข้าบ้านกัน <laughs> คิดถึงคิดถึงคิดถึง เล็บเจ็บมากเลยไปตอกตะปูโดนเล็บ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ได้ยินเสียงนกร้องไหม เจ้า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 